อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลกิเลสตรัสรู้เองชอบ ตังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าเจ้าอภิวาทกราบไหว้พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้ว ตังธัมมังนะมัสสา มิ ข้าเจ้านมัสการกราบไหว้ซึ่งพระธรรมนั้น สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ปฏิบัติดีแล้ว ตังสังฆังนะมา มิ ข้าเจ้านอบน้อมกราบไหว้ซึ่งพระสงฆ์นั้น ยะมหังสัมมาสัมพุทธังภะคะวันตังสารนังกะโต ข้าเจ้าถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ตรัสรู้เองชอบพระองค์ใด ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยจริง อิ เมหิสักการเรหิตังภะคะวันตังอภิปูชยา มิ ข้าเจ้าบูชาซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นด้วยเครื่องสักการะทั้งหลาย เหล่านี้ยะมหังสวากขาตังภะคะวะตาธัมมังสารนังกะโต ข้าเจ้าถึงแล้วซึ่งพระธรรม อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้วเหล่าใด ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยจริง อิเมหิสักการเรหิตัง ชยามิข้าเจ้าบูชาซึ่งพระธรรมเหล่านั้นด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ยะมหังสุปฏิปันนังสังฆังสารนังกะโต ข้าเจ้าถึงแล้วซึ่งพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีแล้วหมู่ใด ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยจริง อิ เมหิสกกาเรหิตังสังฆังอภิปูชยามิข้าเจ้าบูชาซึ่งพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ ยามะมะโคตังภควันตังสรณังกตาอุริสสะปภะชิตารนังกตาอุริสสะปภะชิตาโยโนภควาสัทธายสัจจะตังภควันตังธัมมังโรเจมะอิเมหิสการเรหิตังภควันตังสสะธัมมังสสาวกสังฆังอภิปูชยามะ หันดนายมยังบุตสาภควโตปุปภาคณมกรังกโรมเส นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิหันดมยังบุทธาภิทุติงกโรมเส โยโสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิดู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควา โยอิมังโลกังสาเทวกังสามาระกังสาพรหมกัง สาสมณพรหมณิงปะชังสาเทวมนุสังสายังอภิญญาสจิกตวาปเวเดสิโยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมัจเจกัลยาณังปริโยสานะกัลยาณังสัททังสาพยัญชนะเกวลาปริปุณังปริสุทธังพัมมจาริยังปกาเสสิตะมหังภาควันตังอภิปูชยามิตะมหังภาควันตังศิรสานามา มิ หันดมยังธัมมาภิทุเตงกโรมเส โยโสสวาคาโตภะคะวตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิ เต หันนมยังธัมมาภิทุเตงกโรมเส โยโสสวาคาโตภะคะวตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิตะมหังธัมมังอภิปูชยามิตะมหังธัมมังศิรสา นามามิ หันนมยังสังฆาภิทุติงกโรมเส โยโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะตะมหังสังฆังอภิปูชยามิตะมหังสังฆังศิรสานามา มิ หันนามยังรัตนตยปมามคทายโยเจวะสังเวคปริกิตนะปะทันจะพนามเส พุทโธสุสุโธกรุณามหันนโว โยจันตสุทธภรยานโลจโน โลกัสสะปะปูปะกิเลสคาตะโก วันดามิบุทังอาหามาทะเรนะตังธัมโมปะทิโปวิยตัสสะสัทธุโน โยมะคะปะกามาตาเพทะพินนโก โลกุตโรโยจัตตถะถะทิปโน วันดามิธัมมังอาหามาทะเรนะตังสังโฆสุเขตาพยาติเขตสัญญิโต โยทิฏฐสันโตสุขตานุโพธโก โลระปะหิโนอริโยสุเมธัสโส วันดามิสังฆังอาหามาทะเรนะตังอิเจวะเมกันตาภิปูชเนยกังวาทุตยังวันทยาตาภิสังขตัง ปุญญังมายายังมามาสะภูปัทวามาหุตุเวตัสสะปะภาวะสิทธิยาอิทะตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปสามิโกปาลินิพานิโกสัมโมรคามิสุขตาปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวังชานามะชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปาลิเทวะทุกข โทมานะสุ ปายาปิทุกขาอาปิเยหิสัมปโยโคดุโคปิเยหิวิปโยโคดุโค ยัมปิชังนาลภติตัมปิทุกขังสร้างขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาเสยยทิทังรูปูปาทานขันโท เวทานุปาทานขันโท สัญญูปาทานขันโท สังขารุปาทานขันโท วิญญาณุปาทานขันโท เยสังปริญญายะทารมโนโสภะคะวา เอวังพาหุรังสาวะเกวิเนติเอวังภาคาจาปนัสสะภะคะวะโตสาวะเกสุอนุสาสนีพาหุลังปวัตติรูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติเตมะยังโอตินะหาชาติยาชารามรเนนะโสเกหิปาลิเทเวหิทุเขหิโทมานะเสหิอุปายาเสหิดุโคตินาทุขปะเรตา อาเปวานามิมาสเกวัลลสะทุขขันธัสสะอันตกิริยาปัญญาเยธาติจิระปรินิพุตัมปิตังภควันตังสารนังคตาธัมมันจะสังขันจะตาสะภควโต ยะถาสติยะถาพลังมานาสิกโรมะอนุปติปัชฌามาสาสานุปติปเตเอมาสเกวัลลสะทุขขันธัสสะอันตกิริยายะสังวัตตุ ปาติสังขาโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวดาวายะนามาดายะนามันดานายะนาวิภูสนายะยาวะเทวะอิมาสกายาสถิติยายาปนายาวิหิงสุปรติยาพระมตริยานุขายาอิติปุรานันจเวทนังปฏิหังคามิหันดามยังตังคณิกเวจนะหันดามยังตังคณิกปัจเวคณปะทังพนามาเส ปาติสังขาโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิยาวะเทวสีตัสสะปฏิฆาตายะอุณหัสสะปฏิฆาตายะดังสมกาสาวตาตาปาสีลิงสาปะสัมภาสานังปฏิฆาตายะยาวะเทวาหิลิโกปีนาปฏิชาธนัตถังนาวันจะเวทนังนาอุปเทสามิยาตาราจะเมภวิสติอนาวชตาจะภาสุวิหารโรจาติปะติสังขาโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิยาวะเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายะอุณหัสสะปฏิฆาตายะดังสมกสาวตาตาปาสีลิงสะปะสัมผัสสานังปฏิฆาตายะยาวะเทวาอุตุปาลิสยาวิโนทานังปฏิสลานารามัทังป ติสังฆาโยนิโสกิลานาปัจจยเพสัจจปริคารังปฏิเสวามิยาวะเทวะอุปนานังเวยาภาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายะอาภยาปัจจปรมาตายาติ เอวันนิยัมปิอาชุปะกะโต บาดนี้เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้วกิริยาอาการใดๆอันบรรพชิตควรประพฤติเราต้องทำกิริยาอาการนั้นๆปาลปฏิพัทธาเมชีวิกา ความเลี้ยงชีพของเราเนื่องด้วยผู้อื่นเราควรทำตัวให้เขาเลี้ยงง่ายอัญโยเมอากาโปการณิโย อาการกายวาจาอย่างอื่นที่เราจะต้องทำให้ดีกว่านี้ยังมีอยู่อีกมิใช่เพียงเท่านี้กาจินุโคเมอัตตาสีลโตนาอุปวะอุปวทาติตัวของเราเองติเตือนตัวเราเองโดยศีลได้หรือไม่กาจิโนโคมังอนุวิจวินโยสะพระมจารีศีลโตนะอุปวันติผู้รู้ใคร่ครวญแล้วติเตือนเราโดยศีลได้หรือไม่สาเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะจากต้องพรักพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโกมิกัมมะทายโยทุกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกัลลิสามีกัลลยานังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสา มิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นไป กาทัมภูตัสสะเมรัตตินทิวาวิติปตันติวันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ กาจิโนโคหังสุญญาคาเรอภิระมามิ เรายินดีในเสนาสนะอันสงัดหรือไม่ อาติโนโคเมอุตริมนุสสธรรมา อาลามริยายานาทัสสนาวิเศสุอธิคโต คุณวิเศษของเรามีอยู่หรือไม่ โสหังปัจฉิเมกาเลสัพพรหมจาริหิปุโธนะมังกุภาวิสามิ ที่จะทำให้เราเป็นผู้ไม่เก้อเขิน ในเวลาเพื่อนบรรพชิตถามในภายหลัง อิเมโคทัสสะธัมมา ธรรมสิบประการนี้แล ปะภาชิเตนะ อันบรรพชิต อาภินหังปัจจเวกิตตภา ควรพิจารณาเนืองเนืองเทิน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมาสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวะขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
เยหิสัมปโยโกลุโกปิเยหิวิป
อุชุปฏิปันโน ภะคะวะตะ
โยโกลุโก ยัมปิชะ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังยตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสา ติ พาหุงสหาสมพินิมิตสาวุทันตังคลีเมขลังอุทิตโครสเสนมารังฐานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเลกมพิยุชิตสาภรัตติงโครัมปนะลวกัมมาขมาทัตทยักขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิลิงขจวลังอติมาตภูตังทาวากิจักกมสนีวสุธารุนันตังเมตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตขักขมติหาทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานกถมุทรังอิวะคัพพินียาจินจายทุทวัจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจกวาทเกตุงวาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิทิงปุเตนะเถระพุชเกนะทะมาปยันโตอิทูปเท สวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหทิทิภุชเคนะสุธาทหัตถังพรัมมังวิโสทิชุติเมธิปกาพิธานังญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอาถคาทายโยวาจโนทินะทิเนสรเตมะตันเทหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตทวานิโมขังสุขังอธิขเมยนะโรสปัญโย มหากรุณิโกนาโถหิตายาสาบปานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหนตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยนังนันติวาตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสาปพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังกาลังสุปปาตังสุโหติตังสุขาโนสุโมหโตจะสุเยทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทาขินังปะทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทาขินาปะทาขินานิกตวานลพันตเท ปะทาขิเน สาเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น อาเวรา จงอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชา จงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคา จงอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด